รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดยเลือกเป็นเน้นธรรมชาติเลือกยูฟาร์ม สวัสดีครับผมเอภัทรบุตรเขียนกูลนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับรายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่คุณเขียนและส่งมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอนะครับเช่นเดียวกับคนต้นเรื่องของเราในวันนี้นะครับที่ inbox มายัง Facebook Fanpage รายการของเราอยากให้รายการของเราเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะครับเธอคนนี้ครับอดีตเนี่ยเป็นนักจัดรายการวิทยุที่โคราชเป็นวิทยุชุมชนนะครับแล้วก็ได้พบรักกับแฟนเพลงครับแล้วก็ได้อยู่กินกันมามีอยู่วันหนึ่งครับเธอประสบอุบัติเหตุทำให้ท่อนล่างของเธอเนี่ยต้องพิการขาทั้งสองข้างเนี่ยพิการไปเลยนะครับแต่ว่าแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยก็ไม่ทอดทิ้งครับดูแลแล้วก็ให้กำลังใจนะครับจนวันหนึ่งครับเธอสามารถลุกขึ้นมาแล้วก็ยอมรับในสภาพของตัวเองได้พับเหรียญโปรยทานเพื่อที่จะหารายได้ให้กับตัวเองส่วนแฟนหนุ่มของเธอครับไปเป็นพ่อค้าเร่ขายเฉาก๊วยเย็นๆนะครับตามสถานที่ต่างๆแล้วนำรายได้เนี่ยมาช่วยเหลือแฟนที่เป็นอดีตนักจัดรายการวิทยุครับวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องราวของคู่รักนักสู้นะครับคุณเมย์สกุณาภัยเขตบุรีและคุณสมพรเกาะสะน้อยในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอ
อ๋อพี่ยุทธครับอันนี้ถึงหรือยังครับคอนโดคุอะไรนะคุณนอกหรือคุณไหนนะ
ถึงแล้วครับคุณนอกครับคอนโดคุณนอก
คอนโดคุณนอกครับ
ครับ
เขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าเขาขายเฉาก๊วยอยู่แถวๆนี้อ่ะ
ครับ
เฮ้ยอัน ตรงนั้นปะใช่ใช่คนที่ใส่
น่าน่า น่าครับต้นเฉาก๊วย
ลายสก๊อตสีแดงอันนั้นน่าจะ เออเออเออใช่ขายเฉาก๊วยโอเคผมเจอละ โอเคเดี๋ยวพี่ยุทธจอดตรงนี้เลยครับโอเคครับครับผมครับ
ได้ครับ
เจอแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวตามผมมาเลยครับพี่เขาขายเฉาก๊วยอยู่ด้านนี้ฮะตามเลย สวัสดีครับพี่สมพรนะครับ
สวัสดีครับผมครับ ใช่ครับ
ครับผมผมเอนะครับมาจากรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
อ๋อ ครับผม
พี่เมย์ inbox ไปยัง Facebook Fanpage ของรายการเรานะครับอยากให้เข้ามาช่วยเหลือ พี่สมพรที่ขายเฉาก๊วยเนาะ
อ๋อ ใช่ครับผม
ที่เป็นแฟนของพี่เมย์เนาะ
ใช่ครับ
เฉาก๊วยขายราคาอะไรยังไงบ้างครับเนี่ย
ถ้วยเล็กสิบสองบาท แล้วก็
คือผมเห็นมีอยู่สามแบบเนาะมีแบบถ้วยแล้วก็เป็นแบบแก้ว
ใช่ครับ ถ้วยอันนี้ก็สิบสองบาทแล้วก็เป็นแก้วใหญ่ยี่สิบบาทครับ
แล้วพี่ขายตรงไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ออกจากบ้านมาก็เข้าคอนโดนี้ก่อนเลยครับ คุณนอกคอนโดครับ
แล้วหลังจากที่จบจากคอนโดตรงนี้แล้วไปไหนต่อฮะ
ไล่ฝั่งซ้ายขึ้นไปจนถึงพระสมุทรเจดีย์วิ่งไปสุดแม่น้ำใช่
อ๋อพระสมุทรเจดีย์
แล้วก็จะวนซ้ายกลับมา วันหนึ่งก็จะพอดีหกโมงเย็นครับผม
หกโมงเย็นเฉาก๊วยที่พี่ขายเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าเฉาก๊วยอะไร
เฉาก๊วยปักธงชัยครับ พี่เป็นคนปักธงชัย
ปักธงชัย
เอาชื่อบ้านมาตั้ง ซึ่งพี่สาวแหละเป็นคนทำกับพี่เขย
เฉาก๊วยครับเฉาก๊วยเฉาก๊วยปักธงชัยหอมหวานเย็นชื่นใจเฉาก๊วยปักธงชัยมาแล้วครับ พอเป็นเฉาก๊วยถ้วยหนึ่งแล้วต้นทุนต่อถ้วยนี่เท่าไหร่ครับ
ครับ หักทุนคืนพี่สาวไปถ้าอย่างนี้พี่สาวเขาคิดพิเศษให้คิดให้สามบาทเราจะได้เก้าบาทแต่ว่ายังไม่ได้หัก
ได้เก้าบาทแต่มันจะมีค่าน้ำมัน
ยังไม่ได้หัก น้ำมันน้ำแข็ง
ค่าน้ำมัน
น้ำตาลครับผมพวกนมช้อนหลอดแล้วก็
ถ้ารวมเฉลี่ยแล้วล่ะครับครึ่งหนึ่งได้ไหมขายสิบสองอาจจะได้กำไรสัก
สามป๋อง อาจจะได้อยู่
ครึ่งหนึ่งหกบาท
ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องขายให้หมดขายไม่หมดมันก็จะมันก็จะได้น้อยลงครับถ้าวันไหนใช่
ก็จะได้น้อยลงเพราะว่าน้ำแข็งอะไรต่างๆพวกนี้ก็คือมันก็จะเป็นของสิ้นเปลืองไปถ้าเราขายหมดแล้วฝนฟ้าตกช่วงนี้ขายเป็นยังไงครับ
ฝนตกก็ได้ไม่ถึงครึ่งแต่ว่าก็ต้องลุยฝนตกเราก็ต้องเปิดขายอยู่คันเดียวก็มีครับ
หนูซื้อเฉาก๊วยกินบ่อยค่ะ มันอร่อยค่ะ แบบใส่นม หนูชอบกินแบบถ้วยเพราะว่ามันถือง่ายแล้วก็ถูก
ชอบกินแบบนมครับ มันหวานครับ ของพี่เขาอร่อยสุดเลยครับ ผมกับเพื่อนกินประจำครับ วันนี้ผมกินมาสองแก้วแล้วครับ
ที่ขายหมดเนี่ยเหลือกลับบ้านนี่เท่าไหร่ฮะ
ก็เหลืออยู่สองสามร้อยครับผม
ค่าใช้จ่ายที่เราต้องดูแลรับผิดชอบเยอะไหมฮะพอไหม
มีครับให้ลูกสาวไปโรงเรียนคนเล็กแล้วก็จะมีคนโตแล้วก็ต้องจ่ายเขา
แล้วก็มีพี่เมย์อีกต้องต้องดูแลคือลูกของพี่กับพี่เมย์ป่ะฮะ
ใช่ครับ ลูกผมคนเดียวครับสองคน
อ๋อเป็นลูกที่ติดมากับพี่สมพรแล้วพี่สมพรก็ต้องดูแลเขาด้วยแล้วก็ดูแลพี่เมย์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ดูแลครับ ใช่ครับ
อยู่ที่นี่ยังยังน้อยก็ได้ทุกวันนะคะพอออกไปตอนเช้าตอนเย็นกลับมาก็ได้ตังค์อย่างเงี้ยให้ส่งให้ลูกกินมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชวนเขามาขายแต่เขาไม่มีเก็บแค่แค่มีกินไปวันๆเงี้ยก็ดีกว่าเมื่อก่อน
คนเป็นพี่นะคะก็เลยก็สงสารก็เลยช่วยเขาอีกทางหนึ่งคือส่งลูกเขาเรียน
ก็ห่วงสุขภาพเขาไหนจะไปทำงานกลับมาก็ต้องมาอุ้มเมียเขาอาบน้ำอะไรเงี้ยก็ห่วงสุขภาพเขา
แล้วพี่สมพรขายได้กำไรวันละสองสามร้อยนี่พอไหมฮะ
ถามว่าพอไหมไม่พอหรอกครับแต่ก็แบบว่าได้ไปวันๆดูแลตัวเองไปกับเมย์กับลูก
ก็ต้องสู้เนาะดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
สู้ ใช่ครับ
อ๋อดูแล้วร้านเขาสะอาดค่ะ แล้วกินประจำก็โอเค มาทีไรก็อุดหนุนค่ะ มีค่ะ มีมีร้านอื่นด้วยแต่ชอบซื้อร้านนี้ค่ะเฉาก๊วยร้านนี้อร่อยค่ะ บางทีก็ซื้อแบบแก้ว บางทีก็ซื้อแบบถ้วย
มีคนมาขายหลายเจ้านะแต่เราไม่ซื้อเขาสู้แล้วก็พูดจาดีด้วยป้าวันนี้รับเฉาก๊วยไหมครับ <laughs> เราต้องซื้อเขาเงินแค่สิบสองบาทเองมันมันไม่ใช่ว่าเยอะแยะอะไรเราก็บอกเอามาถ้วยหนึ่ง
ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเฉาก๊วยปักธงชัยเนี่ยจะ
ถ้าเขตพระประแดงก็ถือว่าต้นๆเหมือนกันครับ
ต้นๆเหมือนกันว่าอร่อยแค่ไหนเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
เดี๋ยวผมขออุดหนุนพี่สมพรจัดให้ผมก่อน
ครับ ครับจะเอาแบบใส่น้ำตาลใส่แดงหรือว่าใส่นมสดด้วย
เออผมเป็นน้ำตาลดีกว่า
ลองดูก่อนเนาะลองเป็นน้ำตาลใส่แดงก่อนนะครับ
ครับผมเป็นน้ำตาลทรายแดงดีกว่าครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ
ครับผม
อร่อยมากครับพี่
ครับขอบคุณมากครับ
เฉาก๊วยหวานๆ
สดชื่นเลยครับ
น้ำแข็ง
ครับ
เย็นๆสดชื่นมากครับ
ครับผม
บอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความ
สวัสดีครับพี่เมย์สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ตอนนี้พี่เมย์กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้ทำดอกบัวสวรรค์ค่ะสำหรับทำไม้กฐิน
อันนี้คือเป็นเหรียญโปรยทานเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ถ้าจะทำเป็นเหรียญโปรยทานก็ใส่เหรียญที่หลังได้
ในตะกร้าข้างหน้าผมเนี่ย
เพื่อความ
ทุเรียนก็มี
เพื่อความไม่น่าเบื่อ
นี่ อันนี้คืออะไรสับปะรด
ค่ะสับปะรด
พี่เมย์ขายราคา
ก็ ลูกละห้าบาท
ถ้าเป็นทุเรียนลูกละห้าบาท
ค่ะ มีเหรียญหนึ่งบาทด้วย
อ๋ออันนี้เป็นตะกร้าเนาะ
อ่า อันนี้ตะกร้าสี่บาทค่ะ
เรียกได้ว่าเหรียญโปรยทานราคาไม่เท่ากัน
ราคาไม่เท่ากันแล้วแต่แบบยากง่าย
ปกติเลยแบบเรียบๆธรรมดาเลยขายเท่าไหร่ฮะ
อันละสามบาท
ถุงนี้ถ้าสมมุติว่าอย่างขายถุงนี้เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นเป็นรวมมิตรคือมันจะมีทั้งเบสิกแล้วก็ดาวรวมอย่างเงี้ยร้อยหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาท
ใส่เหรียญไปหนึ่งร้อยหรือมีหนึ่งร้อยชิ้นนั่นเอง
ใส่เหรียญใช่ ค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทโอ้โหอันนี้คือสวยมากอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเขาซื้อไปเขาไปทำอะไรครับ
เอาไปตั้งโชว์เอาไปแก้บนเป็นบริวารเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าแต่แต่อันนี้ยังไม่สำเร็จค่ะ
เท่าไหร่ครับตัวนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
ยังเหลือติดหาง แล้วก็ติดประดับตกแต่งตรงตรงสันองค์ของพญานาคเนี่ยค่ะ
ครับ ใช้เวลาทำนานไหมครับเนี่ย
เป็นอาทิตย์ค่ะ
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแหละผมว่าเป็นงานฝีมือที่
เพราะว่าเวลาถักเยอะๆนิ้วมันจะล็อก
อย่างทุเรียนเนี่ยพี่เมย์ใช้เวลาทำกี่นาทีอะครับ
อันนี้ประมาณสิบนาทีต่อลูก
ลูกนี้ขายห้าบาทใช่ไหม
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยพี่เมย์ทำเยอะไหมครับ
ได้ประมาณยี่สิบลูก
ยี่สิบลูกเท่านั้นก็เท่ากับว่าก็ประมาณร้อยหนึ่ง
ค่ะเขาหักเหรียญค่าเหรียญบาทออกไปอีก
ประมาณนี้ จำหน่ายที่ไหนขายที่ไหนยังไงฮะ
ผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ ชื่อศักกุณาไพร
ชื่ออะไรครับเฟซบุ๊ก สกุณาภัย
เขตบุรี อันนี้พวงมาลัยแขวนหน้ารถค่ะ
โอ้โห
อันอันนี้จะก็จะขายได้เรื่อยๆอันนี้ได้เรื่อยๆอันนี้ร้อยห้าสิบบาท
อันนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ยอันนี้สวยมากเลย
สามารถเลือกได้หลวงปู่จะใส่ถาดอะไร
แล้ว แล้วผมอยากรู้ว่าพี่พี่เมย์ไป เรียนรู้วิธีการทำจากไหนอย่างไรอะครับ
YouTube ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำไม่เป็น
ไม่ค่ะ แต่ก่อนนี่พี่จัดรายการแล้วก็ทำขนม ขนมข้าวแตนน้ำแตงโม ส่งตามร้านค้าแล้วก็ไปจัดรายการงานฝีมือเลยไม่อยู่ในหัวสมองเลยค่ะ
กว่าจะทำเป็นใช้เวลากี่ปีฮะ
สี่ปี
สี่ปีโอ้
เพราะว่าก็สี่ปีก็อยู่แต่ในห้องเนี่ยไม่ได้ไปไหนก็เพราะนั้นก็ทำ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 งานใช่ค่ะ
เรียนรู้ เมื่อก่อนเนาะพี่เมย์ก็เป็นนักจัดรายการวิทยุชุมชนที่โคราชตอนนั้นคือเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคมันดีมากๆคนรู้จักทุกหมู่บ้านขายของง่ายทำขนมไงลงได้ทุกหมู่บ้านในอำเภอด่านขุนทดขามทะเลสอพระทองคำแล้วก็โนนไทย
ก็เรียกได้ว่านอกจากเป็นดีเจแล้วนักจัดรายการวิทยุแล้วยังเป็นแม่ค้าด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นพี่เมย์จัดรายการมากี่ปีฮะ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีเลย
ค่ะตั้งแต่มีวิทยุชุมชนครั้งแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้
โอ้โห แสดงว่าตอนนั้นก็คือเป็นที่รู้จัก
ฮอตมากสามสถานีจนไม่มีเวลาพักอ่ะในชั่วโมงของพี่อ่ะสปอนเซอร์แน่นเป็นรูปแบบแบบผีบ้าพาเพลินอ่ะบ้าบ้าบอๆไป
ก็คุยสนุกแล้วก็มีแฟน่เพลงแบบว่าติดตามเยอะแล้วมาเจอกับพี่สมพรได้ไงอะครับ
ใช ใช่ แฟนเพลง
หลงเสียงดีเจประมาณนั้น
ลงเสียงดีเจ
<laughs> จังหวะชีวิตพอดีมั้ง
โทรเข้าไปไหมตอนนั้นคุยกับดีเจ
<laughs> โทรไปแต่ไม่กล้าพูด
โทรไปไม่กล้าพูดเอ้าแล้วพี่เมย์งงไหมสายเรียกเข้ามาแล้วไม่พูด
เจ้าสิเว้านำผู้ใดเจ้าสิขอเพลงหรือเจ้าสิโทรมาหยังอันโทรมาจีบหรือว่าโทรมาขอเพลงอ่ะ
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
เอาม้วนไปเลย
ออกใน on air เลยโทรมาขอเพลงโอจิแล้วพี่สมพรพูดว่าไงฮะ
ใช่เพราะว่า ไม่ความคิดถือว่าเราไม่เห็นหน้าเขาไงเราพูดยังไงก็ได้เขาไม่เห็นเราเราไม่เห็นเขา
ครับ อ๋อพี่สมพรทำไงฮะ
โทรไปขอเบอร์ต่างหาก
พี่เมย์ให้ไหมครับตอนแรก
ให้เลย <laughs> ครับ
ให้เลย
พี่แจกเบอร์ทุกคนแจกหน้าไม้อยู่แล้ว
แจกเบอร์ทุกคนอยู่แล้ว
ไม่ความคิดที่ว่า ให้ไปเดี๋ยวเราได้ขายของไง
แล้วพอได้เบอร์มาแล้วพี่สมพรโทร
ก็โทรเรื่อยๆครับจน นี่แหละ
จักดิมันจังหวะชีวิตยังไงก็ไม่รู้ชวนเขาบอกมาช่วยทำขนมไหมเหราอะไร
ใครชวน พี่เมย์ชวน <laughs> โอ้โห พี่เมย์เป็นคนชวนเองเลยมาทำขนมไหม
เขา ไม่พูดเล่นๆไงเขามาจริง
อ๋อครับ
ไปไปดูหน้าก่อน
ไปดูหน้าก่อนเป็นยังไงเจอหน้ากันแล้ว
แล้วก็ ไม่เหมือนดีเจ
ไม่เหมือนดีเจ
<laughs> ใช่ครับ
เอาก็เป็นแม่ค้าเนาะ
ก็เริ่มคุยกันแล้วเริ่ม
ก็เริ่มลอง
เริ่มถูกใจกันเริ่มคุยกันคบหากันตอนนั้นชีวิตตอนนั้น
ใช่
happy ไหมฮะ
ก็ happy อยู่ครับไม่กี่เดือนเขาก็มามีอุบัติเหตุพอดีเขาขี่มอเตอร์ไซค์รถพ่วงไปส่งขนม
พี่ไปถนนสายตรงแต่เขามาฝั่งนู้นแล้วเขาจะเขาจะกลับรถไงเขากินเลนมาหาไง
ครับ
เขาเฉียวไอ้ตรงข้างพ่วงอ่ะมันยุบลงไปเลยนะแล้วพี่ก็ลงไปข้างทางไปชนกับเสาไฟตกลงไปลงน้ำ
คุณหมอว่าห้าสิบห้าสิบโอกาสที่กลับมาเดินได้กับไม่ได้พอผ่าเสร็จขาสองข้างเขาไม่รู้สึกตอนแรกก็ให้กำลังใจเขาเนาะต้องมีหวังสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ยังดีผ่านมาผ่านมาสี่ปีแล้วก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรต้องอยู่กับมันให้ได้แค่นั้นแหละครับดูแลทุกอย่างเหมือนเหมือนลูกอุ้มอาบน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สเวลากินยาระบายก็เอาเรื่องอยู่ครับเลอะเทอะก็มีอะไรเราต้อง
เพราะว่ามันไม่รู้สึก
ทำทุกอย่างครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียน
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ครับพี่เมย์เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราก็คือเป็นคนพิการคนหนึ่ง
มันทำใจไม่ได้เลยคือแบบทำไมมันไม่เดินทำไมขามันไม่รู้สึกจะอาบน้ำจะกินข้าวเองไม่ได้ทุกอย่างคือต้องอยู่กับการคำว่ารอทีนี้พอรอมันมันมันเหนื่อยมัน ไม่อยู่ดีกว่าเวลาที่เขาออกไปแล้วนะเวลาที่เขาออกไปแล้วมองหาอะไรที่มันที่มันคิดว่ามันทำให้เราตายได้อยากตาย พยายามมากๆเลยที่พยายามฟังพระก็ พระโกหกพระไม่พูดความจริงคือมันต่อต้านมันความคิดของเราเราไม่สามารถเอาชนะใจตัวเองได้แต่บางทีแฟนกลับมารีบเช็ดน้ำตาแบบยิ้มให้เขาไม่อยากให้เขารู้ว่าเราคิดอะไรอยู่แต่เมื่อกี้ ถึงเวลาเอารถชนมันยังไม่ตายเลยมันยังไม่ถึงเวลาตายเมื่อมันไม่ตายก็อยู่มันอยู่ไปอยู่มันก็ฝึกทำนู่นทำนี่ฟังพระบ้างฟังนู่นบ้างฟังนี่บ้าง
แล้วอะไรทำให้พี่เมย์อยากจะกลับลุกขึ้นมามาสู้อีกครั้ง
คำพูดของคนที่เราคิดว่าเป็นเป็นเพื่อนที่ดีอ่ะอยากให้เขาช่วยแต่เขาบอกว่าสภาพแบบนี้ไม่มีปัญญาทำอะไรได้มีลมหายใจอยู่มันต้องมานอนให้เขาดูถูกดูโทรศัพท์ดูไปดูมาไปเห็นเขาทำพับดอกไม้พอเริ่มทำแล้วตัดเอาความคิดต่างๆออกไปพยายามเอาสมาธิมาอยู่กับแล้วก็คำพูดที่เขาว่าเราอ่ะไม่มีปัญญาทำอะไรได้ทำให้เขาเห็นว่าเราทำได้
จนยืนด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วก็มีกำลังใจจากพี่สมพร
ใช่
ที่ช่วยเป็น
มีอะไรก็กินด้วยกันบางมาม่าห่อเดียวต้มกินกันสองคนก็มีอดเราอดด้วยกัน พยายามประหยัดที่สุดคือถ้าสมมติว่าช่วงแพมเพิร์สจะหมดจะกินน้ำไม่ไม่กินน้ำเยอะกินน้ำให้น้อยที่สุดเพื่อจะได้ไม่เปลืองแล้วก็กำลังใจสำคัญที่พี่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็มาจากพี่เขากินยาถ่ายต้องซักผ้าซักผ่อนอุ้มลาดขาลาดแข้งไปเขาก็ไม่เคยว่า
ก่อนนั้นเราก็พูดกับเขาตั้งแต่ตอนที่ว่าโทรคุยกับเขาว่าเลือกแล้วก็คือเลือกเลยอะไรประมาณนี้ครับ
เธอจะเป็นยังไงชีวิตจะแย่แค่ไหนฉันก็จะอยู่ดูแลเคียงข้าง
สภาพบ้านที่โคราชของพี่ตอนนี้คือสังกะสีมันรั่วแล้วด้านข้างฝาบ้านกันลมกันฝนไม่ได้อะแล้วมันสูงอะการที่จะเอาพี่ขึ้นลงอะมันลำบากแต่ถ้าเป็นบ้านแบบปูนติดพื้นอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายยังไม่รู้ว่ามันต้องใช้งบประมาณกี่บาทในการสร้างก็จะพยายามเพราะว่าถ้ามีบ้านพี่สามารถที่จะไปทำงานได้ไปจัดรายการได้เพราะว่าทางสถานีเขาก็พร้อมที่จะให้เราเริ่มทำงานได้ทุกเวลาพี่ได้กลับไปทำตามความฝันแล้วก็อยากขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนที่ยังไม่ลืมที่ยังคิดถึง สักวันน้องเมย์จะกลับไปหา ขอขอบคุณพี่น้องบ้านเองทุกคนเด้อที่ยังติดตามที่ยังเป็นกำลังใจสักวันเด้อเมย์จะกลับไปนะไปทำขนมไปกินแล้วก็ไปจัดรายการให้ฟัง ภาษาบ้านเองเนาะอยู่ไหนก็ พี่บ้าพาเพลินสักวันจะต้องกลับไปสนุกพี่น้อง รอดาเด้อ ขอบคุณทางรายการด้วยนะคะขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสดีๆในวันนี้ขอบคุณค่ะ
เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆครับผมเชื่อว่าเรื่องราวของคนหลายๆคนในชีวิตเราบางอย่างอาจจะต้องเสียไปแต่สิ่งที่ได้กลับมาอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่ใครหลายๆคนอาจจะขาดก็ได้บางคนอาจจะแสวงหาความรักรักแท้คู่ชีวิตหาทั้งชีวิตก็หาไม่เจอแต่วันนี้ครับเขาทั้งสองคนเนี่ยเจอแล้วและผมเชื่อว่าพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยก็จะจับมือเคียงข้างกันไปแล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาผมนะครับแล้วก็รายการขอเป็นกำลังใจแล้วก็อวยพรนะให้พี่ทั้งสองคนเนี่ยมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็สู้ๆนะครับสำหรับคนที่สู้ชีวิตแบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับมอบเงินสนับสนุนนะครับให้กับพี่ทั้งสองคนเลยครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับ วันนี้รายการเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็มอบเงินสนับสนุนจำนวน หนึ่งหมื่น บาท รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมากครับ
ดีใจมากค่ะต่อชีวิตได้อีกเยอะเลยเพราะว่ามันต้องใช้ในส่วนของแพมเพิร์สน่ะเยอะมาก
ครับ แล้วก็เหลือห่อสุดท้ายแล้วด้วย
และสำหรับใครนะครับอยากจะส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทั้งสองนะครับก็สามารถส่งกำลังใจมาที่ที่เลขบัญชีที่อยู่บนหน้าจอนี้นะครับอย่างน้อยครับกำลังใจที่คุณผู้ชมส่งมานะครับก็จะทำให้พี่ๆทั้งสองเนี่ยมีแรงสู้ต่อเก็บไว้ดูแลรักษาตัวเองค่ากินค่าอยู่ค่าเช่าห้องนะครับเพื่อให้เขาทั้งคู่เนี่ยสู้กันต่อไปได้นะครับหรือถ้าใครนะครับสนับสนุนในด้านของแพมเพิร์สก็ตอนนี้นะครับเหลือห่อเดียวแล้วเนาะก็สามารถส่งกันเข้ามาได้พี่เมย์ใช้ไซส์อะไรฮะ
ไซส์ เอ็ม เป็นเทปกาว
ไซส์ เอ็ม ก็สามารถส่งเข้ามาได้อันนี้คือเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยสำหรับพี่เมย์นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะอุดหนุนริบบิ้นนะครับสามารถสั่งเข้ามานะครับใน Facebook ของ พี่เมย์ได้นะครับ สั่งเข้ามาครับ มีงานบุญงานบวชก็สั่งกันเข้ามาเยอะ หรือถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับเฉาก๊วยของพี่สมพรอร่อยมาก สามารถมาอุดหนุนพี่สมพรได้เป็นกำลังใจให้กับเขาทั้งสองคนครับสนับสนุนกันเยอะๆนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่ทำให้เราได้มาเจอนักสู้ทั่วประเทศแบบนี้ครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ซี พี และ ซี พี Retailing ด้วยครับสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิตที่คุณเห็นและอยากบอกต่อนะครับ สามารถเขียนส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ที่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับหรือว่าทาง Facebook Fanpage ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาด้วยครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอฝากข้อคิดไว้หนึ่งข้อครับ ทุกครั้งของการเริ่มต้นใหม่คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่เสมอครับ ขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต ขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมาครับส่วนวันนี้นะครับผมเอภัทรบุตรครับ พี่สมพรแล้วก็พี่เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าต่อไปเมย์จะแย่ไปกว่านี้ เขาก็จะดูแลเมย์แบบนี้ตลอดไป ขอแค่เป็นกำลังใจให้กัน รักเมย์ที่สุด สมพรเกาะสะน้อย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ใช้ส่วนนี้แหละเดิน
หัวเข่ามันโดนดินแข้งทิ่มใช่ไหมเป็นแผลเพราะพื้นเนี่ยมันเนี่ยเห็นไหมมีเศษเนี่ยเห็นไหมเศษแป๊บ
ใช่ไหมครับ โอ้โหอันนี้น่ากลัวมากครับ
แต่เห็นขวดอาจจะยิ่งกว่านี้เป็นปากฉลามอะเราไปเหยียบโดนมันอะเลือด
อาชีพถอนผักบุ้งใช่ไหมครับทำไมถึงต้องเริ่มทำงานตั้งแต่เที่ยงคืน
จ้ะ ผักเนี่ยเขาจะต้องมาส่งรอบเช้า
กำลังจะเจ็ดโมงแล้วเราทำงานกำลังจะหกชั่วโมงเต็มๆแล้ว
ยังไม่ ยังไม่พอ
ยังไม่พอเหรอครับ
จ้ะ
ต่อมา
มัดหนึ่งเนี่ยตอนนี้เขาให้ห้าบาทผักมันลายผักมันเสีย
หนึ่งวันตั้งแต่เที่ยงคืนถึงแปดโมงได้ประมาณกี่กิโลครับ
แปดโมง ยังไม่ได้สามสิบโลเลย
ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช้คำนี้
ใช่
ตอนเที่ยงคืนมืดๆผมกลัวผีอีก
พี่ไม่เท่าไหร่
ใช่อะผี
งู
ผีทำอะไรเราไม่ได้
สัตว์มีพิษมันเยอะ ไม่รู้จะทุกข์ไปทำไมอืมเพราะว่าในเมื่อมันก็เสียกันไปแล้วทั้งสองข้างไงเราก็ต้องสู้ลุกขึ้นสู้